ครับพี่น้อง รับแลงนี่พาเข้าป่าเข้าดงครับ มาเลาะเบิ่งเห็ดกลางคืน สิพ้อบ่ ไปลุ้นนำกันครับพี่น้อง เข้าป่าเข้าดงครับพี่น้อง ช่วงค่ำยามมื้อแลง ไปลุ้นนำกันครับ สิหมานบ่มื้อนี้ เห็ดเผิ้งเขาดอกน้อยๆ ครับ เอาละครับ ดอกหนึ่ง เห็ดซอสแว มื้อนี้มาส่องเห็ดกลางคืนครับพี่น้อง เห็ดกอครับพี่น้อง ดอกงามๆ เลย ดอกเห็ดกอแดง โอ้ อันนี้ฮอยเพิ่นเหยียบ หมุนอาญะเลย เห็ดเผิ้งข้าวสารครับ ดอกหนึ่งครับ เห็ดเผิ้งข้าวสาร ดอกน้อยๆ ดอกหนึ่งครับ ดอกน้อยๆ เห็ดเผิ้งข้าวสาร โอ้ เหง้าไม้พอดีเลย เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งเขา โอ้ เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่จุ่มๆ น้อยๆ สองดอกงามๆ ครับ เห็ดเผิ้งเขา งามๆ ครับ สองดอก เห็ดเผิ้งเขาครับ โอ้ อีกดอกหนึ่ง เห็ดเผิ้งข้าวสาร ดอกหนึ่งพี่น้อง สองดอก เห็ดเผิ้งข้าวสารครับ ดอกงามๆ เผิ้งข้าวสารครับ ดอกงามๆ เผิ้งเขาครับ ดอกงามๆ ดอกหนึ่งครับ เห็ดเผิ้งเขา ดอกหนึ่งครับ เห็ดเผิ้งข้าวสาร ดอกจุ่มๆ งามๆ โอ้ ดอกนี้อย่างงามเลยครับนี่ เผิ้งข้าวสาร โอ้ ดอกนี้อย่างงามเลยครับนี่ เห็ดเผิ้งข้าวสาร นี่ครับ อย่างงามเลย เห็ดเผิ้งเขา โอ้ เห็ดไข่พี่น้อง เห็ดไข่ดอกงามงาม อย่างงามเลย ไข่พี่น้อง เห็ดไข่ ดอกจุ่มใหญ่งามๆ เลย อย่างงามพี่น้อง อย่างงาม จุ่มนี่ ไข่ครับ เห็ดไข่ สามจุ่มแล้ว จุ่มงามๆ ได้บ่
โอ้ย สิได้มีหยังล่ะ โอ้ย สิไป
ให้เบิ่ง ให้เบิ่งเนี่ย
ก็สิว่า ให้ถ่ายลง
ให้เบิ่ง โอ้ หลายตัวนี้ เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่ เห็ดขาวดินครับ ดอกงามๆ เห็ดเผิ้งข้าวสารครับ ดอกงามๆ ดอกงามๆ ครับ เห็ดเผิ้งข้าวสาร
มันดอกมันบานน่ะ
บานแล้วค้อนทับ
อุ้ย แต่หุ่นเด้
หมานคักเนาะ แต่หุ่นเด้ แต่ละกะตาน่ะ
มีนั่นก็ได้งาม
งามอยู่ทุกคน งาม งามอยู่
นับเลย
ครับพี่น้อง แลงนี้ออกจากป่าแล้วครับ เบิ่งเห็ดเด้อครับ ได้บ่หลายปานใดดอกครับ พอได้แกงอยู่ ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ